ครับ สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทดลองนะครับ นะครับ คลิปนี้ผมก็สิ ห่างหายไปโดนเติบเนาะ อ่าบ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปหม้อง นาที่ผมเฮ็ดนาหยอดไว้นะครับ นะครับมื้อนี้ก็อ่าเสียงสิหายๆแหน่จักหน่อยเด้อครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ข้าว ตัดกับข้าวบ่ได้ตัดแล้วก็นี่ครับ จำหม้องนี้ได้บ่มุมนี้คันผู้ใดติดตามประจำก็สิรู้ดีเนาะ ว่าข้าวมุมนี้นี่ที่ว่าผมจงหญ้าผือไว้นะครับ หญ้าผือหรืออิหยังต้นกกบ่ นะครับ ที่ว่าผมบ่ตัดออก มันสิยุบลงเองนะครับ ตอนแรกเห็นแต่หญ้าผือปกไว้หมดเนาะแต่ตอนนี้ข้าวมันโผล่ขึ้นมาแล้วหญ้าผือมันก็นอนลงไปข้างใต้เห็นบ่ครับนั่น นั่นหญ้าผือมันมุดลงไปอยู่ข้างใต้หมดแล้ว นะครับแต่ว่าในกรณีนี้นี่ มันบ่ได้เป็นเหมือนกันทุกหม้องเด้อครับบางนาบางหม้องที่มันเป็นนาฮ่อมนาหลุบนามีน้ำนี่ เราก็ควรที่จะกำจัดออกเพราะหยังเพราะว่าลางเทื่อมันสูงขึ้นมากว่าข้าวแล้วมันล้มทับข้าวนะครับ แต่ถ้าในกรณีนาของผมนี่ สิกำจัดก็ได้บ่กำจัดก็ได้ในกรณีหญ้าผือนะมันสิลงเองตามที่ผมเคยเห็นทุกปีเนาะ เออผมบ่ได้เห็นนาผมดอกผมเห็นนาไอ้นาข้างๆเพิ่นลุงข้างๆนะครับ เพิ่นจงไว้ปีปีที่แล้วปีกายนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าของเพิ่นอู้ข้าวแนมบ่เห็นข้าวเลยนะครับพักหนึ่งข้าวโผล่ขึ้นมา ข้าวโผล่ขึ้นมาหญ้าผือมันมุดลงไปเองโดยบ่ได้ฉีดยานะครับผมก็เลยลองเอาไว้มั่ง อ่ะก็แม่นอีหลีครับบัดนี้ตอนแรกบ่มีข้าวมีแต่หญ้าผือปกไว้ ตอนนี้ข้าว ข้าวสูง เกือบ เลยเลยอันนั้นแหละครับเลยหน้าเอิกแล้วสูงประมาณผมสูงร้อยหกสิบกว่าเนาะ แต่ตอนนี้ข้าวนี่สูงเกือบเกือบฮอดคอแล้วนะครับนะหม้องหั้นนะสูงเกือบฮอดคอแล้ว ก็ถือว่าแม่นคือเพิ่นว่า เอออ่ะแล้วหันมาเบิ่งฝั่งตัดบัดนี้ นี่ฝั่งที่ตัดครับ ฝั่งที่ตัด ก็ถามว่างามบ่ฝั่งที่ตัดก็งามอยู่ แต่ว่าข้าวมันห่างออกกว่าฝั่งนั้นหน่อยหนึ่งเนาะเห็นบ่ครับฝั่งนั้นมันจะหนาหนาทึบเลย เออแล้วหันมาฝั่งตัด ฝั่งตัดนี่จะ ตัวนี้ก็สูงเกือบเพียงคอคือกันนะครับสูงเกือบเพียงคอคือกันแต่ว่า ความห่างมันห่างออกเนาะห่างออกหน่อยหนึ่ง นะครับแต่ว่าหญ้าบ่มีเนียนนะครับแนมไปบ่บ่เห็นหญ้านะครับ เออขอย้ำเด้อครับ ไอ้ผู้ลางคนเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นก็ว่าอู้นาแบบนี้แถวบ้านผมนี่เฮ็ดได้งามกว่านี้นะเออนาแบบนี้ถือว่าเฮ็ดบ่ผ่านถือว่านี่นะครับ ต้องมาเบิ่งก่อนเด้อครับว่านาหมดประเทศไทยมันเป็นคือกันบ่ถ้าสมมุติว่านาผมมันเป็นนาอยู่ร่องน้ำนะครับหรือทางน้ำมาฝนตกส่ำหนึ่งก็มีน้ำเนาะ แล้วก็เป็นนามีน้ำอยู่เร็วน้ำอยู่เร็วจั่งซี้คันมาเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบ่ผ่านแม่นบ่ล่ะครับ เออผมต้องเว้าแยกเป็นเป็นหม้องๆเด้อครับ แต่ว่าถ้านามีน้ำดีมาเฮ็ดได้ส่ำนี้ ผมเองก็ว่าบ่ผ่านเออขนาดผมเองผมยังว่าบ่ผ่านเลยมาเฮ็ดได้งามส่ำนี้เนาะ แต่ว่าตัวนี้ผมขอย้ำเด้อครับว่าบ่มีน้ำแช่มาเป็นเดือนละ เออ นี่บ่มีน้ำแช่มาเป็นเดือนบ่มีน้ำเด้อครับหมดทั้งนาเลยทุกมุมเลยบ่มีน้ำแม้แต่หยดเดียวนะครับหมดทั้งนาเลยนะครับ นี่แหละครับ แล้วคราวนี้ของผมว่าแย่แล้วนะครับ ของผมว่าแย่แล้วขึ้นไปเบิ่งของเขาเจ้าทางเทิงๆเด้อครับหมดทุกนาเลยเทิงๆพู้นแล้วก็ว่าง่ายหมดบ้านเลยนะครับ แย่กว่าผมอีกบ่บ่แม่นว่าทั้งหมดทุกคนเด้ครับบ่แม่นว่าทั้งหมดทุกคนหมายถึงว่าหมดบ้านนี่มันเป็นงามมั่งหม้องหม้องงามคือหม้องใดงามก็คืองามนำกันหมดเลยครับมันสิเป็นหม้องหม้องทางน้ำมานะครับ ส่วนหม้องใดหม้องใดขี้ร้ายนี่ก็คือทั้งหมดเลยเออมันสิเป็นแบบนั้นล่ะครับก็หม้องขี้ร้ายนี่บ่แม่นว่าเขาบ่เฮ็ดเดะเขาเฮ็ดเต็มที่ทั้งฉีดยาทั้งหยังมันบ่งามให้เพราะหยังน้ำมันบ่มีนะครับ อย่างเช่นคือนาผมนี่เออผมเฮ็ดเฮ็ดคือเขาเจ้าที่เขาเฮ็ดนาหลุบน่ะทุกอย่างเลยนะครับ แต่มันก็บ่งามเท่าเขาคือเก่าเออแต่ว่าเพียงแต่ผมมาให้เบิ่งว่านาโนนจั่งซี้นาบ่มีน้ำนี่เฮ็ดเฮ็ดให้มันดีที่สุดว่าง่ายๆเฮ็ดเฮ็ดให้มันให้มันได้สุดความสามารถจั่งซี้นะครับ และเฮ็ดวิธีใดมันจั่งสิได้ข้าวนำเขาจั่งซี้นะครับเออสำหรับนาโนนขอย้ำเด้อครับว่านาหมดประเทศไทยบ่ได้คือกัน ผมไปมาหลายจังหวัดแล้วนะครับ คืออย่างในอุบลจั่งซี้ก็บ่ได้งามหมดทุกอำเภอเออบางอำเภอก็งามก็งามว่าซั้นเฮ็ดเด็กน้อยเฮ็ดยังงามเลยครับเออบางบางหม้องบางอำเภอนี่เด็กน้อยเฮ็ดหว่านเล่นๆหัวไว้ก็ยังงาม แต่ว่าบางหม้องนี่เฮ็ดซะพิถีพิถันเลยยังบ่งามให้เพราะหยังมันบ่มีน้ำอย่างเช่นนาผมนี่นะครับก็นี่มาอัปเดตให้เบิ่งก็ยังอยู่ นี่ขวามือเป็นนาข้าวตัดนะครับ เป็นข้าวตัด เออซ้ายมือเป็นนาเดิมๆนะครับก็ไอ้หยอดไล่ๆเรียงกันล่ะบ่ไอ้บ่มีน้ำมาเดือนหนึ่งแล้วครับนี่บ่รู้จักสิเฮ็ดจั่งใดสิได้กินข้าวบ่น้อครับมื้อนี้ไอ้ปีนี้ แต่มันก็ได้กินอยู่แล้วเนาะได้ข้าวบ่ได้ข้าวมันก็มันก็ต้องได้กินข้าวอยู่แล้วล่ะ แต่เพียงแต่มันสิได้ซื้อข้าวกินนะครับเพราะแถวบ้านผมส่วนใหญ่เขาเฮ็ดนานานากินเขาบ่ได้เฮ็ดนาขายนะครับเพราะมีแต่ที่บ่หลายที่ผู้ละสองไร่สามไร่ห้าไร่นะครับ ไอ้ผู้มันเฮ็ดนาขายก็มีอยู่ก็หลายหลายคนอยู่ แต่ว่าผู้เฮ็ดกินน่ะสิหลายกว่าจั่งซี้นะครับเฮ็ดเฮ็ดนาไว้กิน เออ นี่มันก็นี่แหละเนาะคันพื้นที่ผมอยู่นามีน้ำนะ มีน้ำมาผมบ่ยอมแพ้ไผนะครับบ่ยอมแพ้ไผแต่ว่าตัวนี้ต้องยอมอีหลียอมเพราะหยังเพราะว่า คิดเบิ่งติล่ะครับตั้งแต่ผมหว่านข้าวมามีน้ำอยู่บ่ถึงเดือน มีน้ำแช่อยู่บ่ถึงเดือนหลังจากหั้นแล้งยาวเลยครับ จนถึงตอนนี้ยังบ่ทันมีน้ำอยู่ เออจักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ เออก็ใช้ความสามารถสุดฝีมือแต่ว่าข้าวตัดบ่ก็ช่วยได้อยู่เด้อครับข้าวตัดนี่ก็ ตัวนี้ปุ๋ยบ่ทันได้ใส่นะครับใส่แต่ปุ๋ยยูเรียไปไร่ละห้ากิโลตั้งแต่พุ่นนั่น ใส่ไปแค่นั้นล่ะครับ นี่มันก็มาด้นเป็นเดือนแล้วเนาะมันก็ยังยังเขียวอยู่นะครับหลังหลังจากใส่ปุ๋ยยูเรียไร่ละห้าโลไปนะ แต่เขาตัดมันใบเขียวอยู่แล้วแต่ว่าฝั่งนี้ วัง สามสี่มื้อที่ผ่านมามันเหลืองแห้งกว่านี้เด้อครับนี่ฝนรินมาใส่ ฝนกำลังรินมาใส่ รินก็ บ่พอสิ มีน้ำย้อนนะครับเออฝนตกบ่พอชั่วโมงหนึ่งน้ำก็เสียไป นะครับมันก็เขียวขึ้นมาแหน่จักหน่อยนึงเห็นบ่ครับ เขียวขึ้นมาอยู่หน่อยนึงแต่ว่าหญ้ามันก็จมลงไปแล้วเนาะนี่หญ้ามันเริ่มจม นะครับบางหม่องข้างบนผมฉีดยามันก็ดีเด้ ดีสะอาดกว่านี้อยู่แต่ว่าข้าวก็สูงส่ำกัน ข้าวงามส่ำกันนะครับหม่องฉีดยา เออแต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นแบบเดียวกันหมดทุกนาเนาะครับ บางหม่อง บางหม่องก็ควรกำจัดออกไอ้หญ้าผือนี่ลางเทื่อมันก็ล้มทับข้าวนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนี่ ลองปล่อยเบิ่งปีนี้เนาะผมเพราะว่าผมเห็นนาลุงข้างๆเพิ่นเฮ็ดนะปีกายนี่ ซุปีเพิ่นฉีดยามีปีกายเพิ่นบ่ฉีดยานะเพิ่นปล่อยให้มันท่วมนะครับ ไอ้ ตอนแล้งๆจั่งซี้นี่มันบ่ลงเดะครับบ่บ่ยุบแรงแต่พอแต่ฝนตกมามีน้ำแช่เท่านั้นล่ะมันลงเองแบบลงแบบพับลงไปเลยเนาะ เออผมก็เลยเห็นตัวอย่างนะครับผมก็ลองเอามาปรับใช้เจ้าของเบิ่งมันก็ได้ผลขึ้นมาแหน่อยู่ เออแต่ว่ายังมีหญ้าอย่างอื่นขึ้นมานำเนาะ เออรอท่าเบิ่งก่อนครับ ถ้าฝนบ่ตกจักเทื่อจำเป็นผมก็ต้อง บ่ฉีดยาก็ตัดออก นะครับนี่ล่ะ นาที่ผมถ่ายให้เบิ่งนี่ครับมันเฮ็ดยากแรง อ่ะนี่ผมก็ได้มานั่งอยู่ฝั่ง ทางผมของสิให้เบิ่งของเขาเจ้านะครับว่านาแถวนี้มันโหดส่ำใด เออว่านาแถวนี้มันเฮ็ดยากเฮ็ดยากแรงส่ำใดนะครับนี่ฝั่งทางผมบ่มีน้ำเลยสักหยดนะครับนะเห็นบ่บ่มีน้ำเลยสักหยดหมดนาเลยนะครับหมดทั้งนาบ่มีน้ำเลย จำมุมนี้ได้บ่ครับที่ผมถ่ายลงว่าปุ๋ยสิบหกแปดแปดแล้วก็ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์แล้วก็สามสิบศูนย์ศูนย์ ตอนแรก มันเป็นจั่งใดมาเบิ่งตอนนี้เด้อครับ นี่หม้องสิบหกศูนย์ศูนย์ไอ้สิบหกแปดแปด เบิ่งเด้อสภาพครับ หญ้าท่วมหมดแล้วจากงามๆเด้ครับตอนแรกงามๆว่าซั่นนะครับมีแต่ข้าวขึ้น เออลองคิดเบิ่งนะครับพู้นแนมไปเบิ่งของเขาเจ้าใกล้ๆพู้นๆขาวๆพู้นพู้นครับ หญ้าล้วนๆนะครับ เออมีแต่หญ้าล้วนจากงามๆเห็นบ่นาทางบ้านผมนี่มันเฮ็ดยากแรงนะครับมันปราบเซียน ผู้ใดเฮ็ดได้งาม ก็ถือว่าเก่งเลยนะครับเว้าเว้าง่ายๆผู้ใดเฮ็ดได้ได้ข้าวงามนี่ถือว่าเก่งเลยเพราะว่ามันเป็นเหมือนกันหมดทุกคนเลยนะครับเป็นเหมือนกันหมดทุกคน นี่ตอนแรกสิบหกแปดแปดนี่เพิ่นใส่สิบหกแปดแปดลงมันงามแรงเด้อครับ งามกว่าของผมอีก ผัดเฮ็ดไปเฮ็ดมาเบิ่งตอนนี้ครับ หญ้าท่วมทีบท่วมแดนเลยครับบัดนี้หนักแรงกว่าผมอีกแล้วหันมาเบิ่งทางผม นี่ครับ นี่ฝั่งทางผมบ่ทันมีหญ้าเด้อครับ บ่ทันมีหญ้า นี่เดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะบ่ทันมีหญ้าเด้อครับ แต่เพียงแต่ใบมันออกเหลืองๆนะครับ เพราะหยังน้ำมันหายเลยนะครับ เกือบตายเพราะว่าคันฝนบ่รินมาใส่หว่าง สามสี่ มื้อนี่นะครับตายถิ่มเลย หม้องใดที่มันเป็นดินเหนียวตายเลยนะครับ เออ นี่ล่ะ ผมอยากให้เห็นว่า นาทางผมมันเฮ็ดยากแรง อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับนา อย่าเปรียบเทียบกับนา นาหลุบ นามีน้ำ นาติดห้วยนะครับ เออ นาผู้ใดที่ฝนตกมาเทื่อเดียวแล้วมีน้ำอยู่ตลอดเลย จนมุมปีนะ เปรียบเทียบกับทางนี้บ่ได้เลยครับ ทางนี้นี่ ทางนั้นมีน้ำแช่อยู่สองเดือนแล้วทางนี้บ่ทันมีน้ำอยู่ ลองคิดเบิ่งเอานะครับ <laughs> มันเฮ็ดยากแรง นะครับ ไปหมดทุกคนนะครับนี่ เหลืองแดงหมดทุกคนเลย ฝนบ่ตกโดนแฮงโพด แดงทั้งพุ่นหญ้าท่วมหมดแล้วทั้งพุ่นคือสิบ่ได้เลยล่ะนะครับ ปีนี้ เออ ไอ้นาลอกก็ส่ำเก่า เอารถมาลอกก็ส่ำเก่า ยังบ่มีน้ำอีกคือเก่านะครับ เพราะว่ามันเป็น มันคล้ายๆอยู่เทิงภูเขาเนาะ สิเฮ็ดไร่ก็บ่ได้บัดนี้ เออ สิเฮ็ดไร่ก็บ่ได้ สิเฮ็ด เฮ็ดนาก็กระเทือนเนาะ แต่ว่าที่ผมมาให้เบิ่งถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่นะครับ นี่ๆๆๆผมสิให้เบิ่ง นี่มันบ่มี นี่ผมหยอดเอา นี่มันแตกกอเห็นบ่ นี่ครับ ที่ผมให้เบิ่งนี่คือ นามันก็แย่พอแรงแล้ว แต่ว่าเฮ็ดวิธีใด จั่งสิได้ขึ้นมาแหน่ บ่ได้หลายแต่ว่าก็ได้มากกว่าเก่าหลายเติบ นี่ล่ะที่ผมถ่ายคลิปมาตลอดนะครับ อยู่ นี่ครับบ่มีไว้เพราะนาบ่ได้ฉีดยาเนาะ นาปล่อยอันนี้เลยมันก็ได้ส่ำนี้ล่ะนะครับ อ่ะขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวมีอิหยังฝนตกมามันเปลี่ยนแปลงบ่ก็จะคอยรอติดตามเบิ่งคลิปนี้เบิ่งข้าวตัดกับข้าวบ่ได้ตัดพิจารณาเอาเองเด้อครับว่าตัวใดดีกว่า ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิป คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ